อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์จะทำตัวอย่างวิธีการเช็ค อ่า CDU นะครับด้วย Component Tester นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันเรียนเราจริงๆเนี่ยเราจะวัดกันละเอียดเลยนะครับ วันนี้จะทำเป็นตัวอย่างเป็นคลิปสั้นๆ ให้ดูว่า เวลาที่เราจะวัดอุปกรณ์เสียเนี่ยนะครับอาจารย์จะใช้ Component Tester อาจารย์ ซึ่งมันจะเร็วกว่าแล้วแม่นกว่าการใช้ มิเตอร์นะฮะ แล้วเดี๋ยวดูพวกเราดูนะว่าการจะเช็คอ่าอุปกรณ์พวก MOSFET เนี่ย หนึ่งแถว ใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะสอนวัดในเวลาห้องเรียนนะครับ จะวัดส่วนๆเลย ในห้องเรียนเนี่ยเราจะวัดแยกเป็นภาคกันนะครับ ภาคไฟสูง นะครับ พี เอฟ ซี ชุด ดี ซี ดี ซี นะฮะ แล้วก็แผง แผงเนี่ย พี เอฟ ซี เช็คยังไง นะครับ ไอ ซี บนบอร์ด เราจะเช็คยังไง แผง ดี ซี ดี ซี แผง control นะครับ จะวัดยังไงนะฮะที่เสียโดยที่ไม่ต้องจ่ายไฟเข้าไป เพราะว่า จะให้ไปวัดในรถจ่ายไฟ สี่ร้อย โวลต์มา มันก็อันตรายกระไรอยู่ใช่ไหม <laughs> คงไม่มีใครอยากจะวัดไฟ สี่ร้อย โวลต์นะ นะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งเราเรียกว่า Component Tester เครื่องมือวัดนะครับ โดยการวัดแบบแห้งๆนะครับคำคำที่ฉันบอกว่าแห้งๆคือไม่ต้องจ่ายไฟ แล้วเราก็เช็ค นะครับเดี๋ยวเราเช็ค MOSFET เนี่ย MOSFET จะมี สาม ขานะ gate source drain ถูกไหม อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมี สาม ขา นะครับ ขา gate มันคือริมซ้ายจำไว้นะครับ หันทางนี้เข้าเนี่ย gate คือริมซ้ายนะครับ drain source อยู่ทางนี้นะครับ เพราะนั้นไอตัว output เนี่ยตัวเสียคือตัว output นะครับ ถ้ามันเสียนะครับ มันจะพังปัญหาที่ drain กับ source นะครับ gate จะไม่เสีย นะครับ เราก็เช็คที่ drain กับ source นะครับ drain กับ source นะครับ หรือคุณจะเช็ค gate กับ gate กับ drain gate กับ source นะครับ นะก็แล้วแต่เราจะวัดนะครับปกติก็จะเช็คว่า drain กับ source ถ้า drain กับ source มันไม่ช็อตมันก็ไม่เสีย เพราะฉะนั้นอ้าว เริ่มตัวอย่างตั้งแต่แถว เอาชุด พี เอฟ ซี ก่อนแล้วกันนะ นะครับ นะครับ พี เอฟ ซี คือชุดนี้ นะครับ กระจุกนี้ พี เอฟ ซี อยู่กระจุกนี้ สี่ ตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้คราวนี้เราก็ดูว่า ไอ้นี่ หันทางนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นขาซ้ายสุดมันคือขา gate นะครับ ตรงกลางกับริมเป็น drain กับ source นะครับ พอเราพลิกปั๊บ นะครับ พอพลิกปั๊บพลิกปั๊บขึ้นมาคือตัวที่ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ห้าพลิกปุ๊บ นะครับ gate จะอยู่ข้างในอึ๊บอ่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า gate คือตรงนี้ นะครับ drain กับ source drain กับ source สี่ตัว เราจะเช็คสี่ตัวนะครับ ดูว่าสี่ตัวเนี้ย นะถ้าเราใช้ Component Tester เป็นตัวเช็คเนี่ยมันจะเร็วไหม ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์จะ Component Tester ตัวเล็กมามาใช้นะครับ เพราะว่า มันจะไม่กินพื้นที่เวลาที่เราจะดู curve เนี่ย นะฮะเพราะอาจารย์ใช้ scope ตัวใหญ่มันต้องเงยขึ้นเงยลงนะฮะเลยเอาของเป็นตัวเล็กจะมีตัวเล็กอยู่ นะครับตัวเล็กนี่พวกเราจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ซื้อตอนนี้ก็แพงมากเลย ตอนนี้ราคามันขึ้นแบบ รุ่นนี้มันมี รุ่นนี้ไม่แน่ใจยังมีของอยู่หรือเปล่ามันเป็นรุ่นใหม่ก็เล่นตัวเกือบสามหมื่น นะครับอ่าดูนะเดี๋ยวอาจารย์จะวัดให้ดูนะครับ นะฮะทดสอบก่อนเอาสายโป้มแต่งก่อนอ้ายล่วง ล่วงเด้อ อืม เมื่อกี้เราดูนะขา gate ตรงไหนวะ gate อยู่ด้านในใช่ไหมอ่าเห็นนะครับมาแตะก่อน เส้นตรงนะฮะเริ่มวัดตัวที่หนึ่งเอาพูดก่อนครับ มันมีกาวอยู่จะจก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 เขาพี่เอ้ยนี่คือละ นะ ถ้ามันเป็น curve อย่างเงี้ย นะครับ curve อย่างเงี้ย เวลาถ้าคนทำไอเนี้ยนะครับคนทำบอร์ดแอร์จะเห็นเลย curve อย่างเงี้ยนะครับ ไม่เสียนะมีการชาร์จของ C อย่างเงี้ยปกตินะครับ วี เอฟ ศูนย์จุดห้า โวลต์ วี แซด ลบสี่โวลต์อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะตัวที่สองตัวต่อไป จิกๆหน่อยมันมีกาวอยู่ อ่ะอย่างนี้ก็ไม่เสียนะฮะ นี่อันนี้ก็รอดนะครับ เพราะบอร์ดดีมันไม่เสียไงนี่คือของดีแล้วเราจะวัดเนี่ยให้เราดูจากของดีก่อน เห็นไหมครับสี่จุดนะ หางมาลากไปเท่ากันเพราะตัวนี้มา C output ต่อจุดเดียวกันร่วมกันอยู่แล้วเห็นไหมครับมันก็จะได้รูปเดียวกันหมดเลย เห็นไหมสี่ตัว วัดออกมารูปเดียวกันแสดงว่าชุดนี้ไม่เสีย นะฮะถ้ามันมีปัญหา วัดแล้วตัวจะดู curve มัน source drain แหกไม่เหมือนชาวบ้านเขาตัวนั้นคือจุดเสีย เร็วกว่าฉันใช้มิเตอร์ไหม นะครับ อ่ะจะมาวัดตรงชุดอ่า output สี่ร้อยโวลต์มั้ง ดูว่าก็จะเป็น MOSFET เหมือนกันครับนี่ drain source drain source นะแล้วตรงนี้ไดโอด จืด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 เห็นไหม นะครับวัดนี้ เราวัดไปที่ตัวมาเลยที่ขามาเลยนะครับเนี่ย นะ drain source นี่คู่นี้ปึ๊บปึ๊บเนี่ยนี่ครับแล้วก็วัดนี่นี่วัดไปเรื่อยๆเนี่ยคู่นี้ คู่นี้คู่นี้เห็นไหมครับ เนี่ยอาจารย์วัดทั้งหมดกี่ทั้งปึกใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่เกินสองนาทีถูกไหมครับง่ายกว่าไหม ง่ายกว่าไหมครับ เนี่ยเหมือนกันอ่ะถ้าแถวเนี้ยอ่ะ ดูวัดให้หมดเลย แบบเนี่ยวัดจุดเดียวกัน curve เดียวกันปึ๊ก นะเห็นไหม ง่ายกว่าไหมเนี่ย เนี่ยตอนนี้เรารูดหมดแถวแล้ว แค่นี้เราก็รู้ว่าโอเคตัวนี้ไม่เสีย อย่าง CDU เนี่ยปัญหาของมันอยู่ที่อุปกรณ์ตัวหลักๆก็คือตัว MOSFET ถูกไหมครับ ถ้ามันเสียหน่อยเสียวัดคุณวัดไปเลยปุ๊บคุณจะเห็นมันช็อตคุณก็รู้ว่าตัวไหนเสียก็ถอดเปลี่ยนเลยนะครับแต่วิธีการเปลี่ยนมันต้องมีทิปเทคนิคนิดนึง นะครับเนื่องจากปีนมันลอยความร้อนเยอะมากลงไปมันหายระเหยหมดหายหมดนะฮะมันก็เลย ค่อนข้างจะดูยากนิดหนึ่ง นะครับมันกียากไอตอนซ่อมไม่เท่าไหร่ตอนมันกีเนี่ยโอ้โห หืดขึ้นคออาจารย์ใช้คำว่าหืดขึ้นคอ นะครับหืดขึ้นคอ นะวิธีการนี้เร็วกว่าไหมนะครับเร็วกว่า เร็วกว่าที่คุณจะไปใช้ มิเตอร์วัดไหม นะอ่ะสมมติอาจารย์จะวัดแบบโง่ๆเลย ดูเฮ้ย output ช็อตเปล่าวะ นะครับตรงนี้ output นี่ไอชุดนี้คือ วี โอ วี เอา นี่คือไฟสี่ร้อยโวลต์นะครับ นั่นก็จับเลย จับเลยจึ๊บนี่ขึ้นอย่างนี้ นะครับมี สี่สิบสองจุดสอง นะครับ สี่สิบสองจุดสอง คืออะไร ไอ ซี ก็ C ตรง output นะครับ สิบสองจุดสอง ก็คือโอเค ค่ายังไม่ลดถูกไหม ถ้าลดเนี่ยถ้าตัวที่เสื่อมมาค่ามันจะต่ำกว่านี้จริงๆมันจะประมาณ เก้า ไมโครแล้วมันมี สี่ ตัว ในลายอีกสองตัวมันก็เลยไล่กันได้ สิบสองจุดสอง นะครับแต่คำนี้ถ้าตัวนี้มันเป็นรุ่นที่มันบอกค่า C ได้แต่ปกติมันจะบอกค่า C นะครับมันเป็นรูปเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณวัดค่า C คุณต้องเอามิเตอร์ธรรมดามาอ่านค่า C แต่ตัวนี้ของจานเนี่ยมันจะวัดอ่านค่า C ค่า R ให้ด้วย นะครับมันเป็นแบบ อัตโนมัติก็แพงหน่อยก็หมื่นกว่าบาทนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าราคามันไปเท่าไหร่แล้ว นะฮะ นะครับ มีตัวนี้เช็คมันก็จะเร็วเวลาซ่อมเพราะงั้นเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการวัด ไอ ซี ด้วย ไอ ซี แต่ละตัวเลย ไอ ซี มันบนแผงเนี่ยเวลาวัดดีเสียแล้วจับเช็คยังไง เดี๋ยวในห้องเรียนปฏิบัติเนี่ยจะสอนวิธีการวัดหมดเลยนะครับ รวมถึงเดี๋ยวเราจะแฉละถอดไปเล็กๆออกมา บนแผงๆนะครับอันเนี้ยไอแผง control ต่างๆเนี่ยถอดออกมานะครับแล้วเช็คดูว่าดีเสียยังไง หรือจริงๆเราจะวัดบนแผงคาตรงนี้เลยก็ได้นะถ้าเราไม่จ่ายไฟวัดนะเราวัดตรงนี้แผงคาแผงไว้เลยก็ได้เพราะว่า ในหนังสือจะบอกว่าจุดจ่ายไฟเข้าตรงไหนบอกไว้หมดแล้วนะครับ จิ้มไปเรื่อยๆนะครับหรือจะถอดวัดข้างนอกก็ได้ แล้วก็จะมีทริควิธีการต่อ สัญญาณ ใช้เครื่อง test นะครับไป test ตัวกล่อง BCU นะครับหรือ BMS อย่างเงี้ยหรือกล่องอะไรก็ได้นะครับในระบบของรถยนต์เนี่ยมันจะใช้เป็น CAN High CAN Low ถ้าเรารู้ว่า CAN High CAN Low มันอยู่ตรงไหนนะครับจากแผงเราก็ไล่จากตัว ไอ ซี CAN ออกไป นะครับเราไปที่หน้าปลั๊กเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลหน้าปลั๊กมันไม่มีไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็ไล่จาก ไอ ซี ออกไปซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการไล่ เช็คให้อีกทีหนึ่ง นะครับในห้องเรียนในการเรียนปฏิบัติ นะยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ย เจอกัน เวลาซ่อมจะบอกแล้วว่า ไอ้ CDU หรือพวกพวกนี้จริงๆมันคืออินเวอร์เตอร์แหละ นะครับเวลาที่เราเช็คดีเสียนะมันใช้เวลาไม่เยอะหรอก แต่เวลาที่มันเสียส่วนใหญ่คือตอนถอด นะครับ คือถ้ามันเสียแบบเคสทั่วๆไปมันก็ไล่ไม่ยากแต่ว่าถ้าเราเจอโอเค output ไม่ออกเว้ย output มัน มีปัญหา output ไม่เสียเว้ยแต่ไฟไม่ออกเราก็ต้องถอยเข้าไปดูข้างในว่าชุดข้างในชุดขับตรงไหนเสียหรือเปล่า เพราะนั้นเราก็ต้องเรียนทฤษฎีก่อนนะครับเข้าใจโครงสร้างของมันทั้งหมดก่อนแล้วก็ดูว่า อะไรเสียนะครับแล้วก็ถอดยังไงให้ อุปกรณ์ให้ปริ้นไม่ช้ำนี่คือ เรื่องสำคัญมากนะครับ นะครับ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ต้องมีอะไรมั่งนะฮะ ก็เดี๋ยววันเสาร์นี้อาจารย์จะเอาเครื่องมือจริงทั้งหมดไปวางให้เลย station หนึ่ง นะครับใครมีกล่องรับงานมาซ่อมหิ้วมาซ่อมได้เลย นะครับเราจะอดหลับขับตะนอนเรียนทฤษฎีกันหนึ่งวันวันแรก นะน่าจะจบนะครับทฤษฎีน่าจบทั้งหมดวงจรแล้วก็ วันอาทิตย์ลุยปฏิบัตินะครับมานั่งวัดกันนั่งทดสอบนั่งเช็คนู่นเช็คนี่กัน นะครับ แล้วก็ไอตัวท่านจับมาแล้วสำหรับสิบคนแรก เดี๋ยวไปรับกันวันที่ วันเสาร์ Megaohm meter สิบตัวก็มาแล้วนะครับก็มารับกันเลยนะอย่างตรงเนี้ยเราใช้มิเตอร์วัดค่า C ก็ได้ นะครับ มาถ้าครับมัน tester อย่างจานเนี่ยตัวนี้มันแพงตัวนี้หมื่นกว่า นะครับไม่แนะนำนะแต่ถ้าใครตังเยอะก็ ซื้อได้เพราะจริงๆตัวนี้มันมีสอง channel นะครับสอง channel ข้อดีของมันก็คือเมื่อเมื่อเมื่อเราจับกาวมันแล้วเนี่ย จุดหนึ่งนะครับเมื่อเราวัดเนี่ยเราสามารถวัดเทียบได้เลยนะฮะว่าอย่างเงี้ยมันเป็นคู่อยู่ไหมเนี่ยสี่ตัวใช่ไหมครับ จับแล้วว่าวัด curve นี้มันถ้ามันวัดในจุดเดียวกันทาบกันสองจุดเนี่ยออกมารูปเหมือนกันแสดงว่ามันไม่เสียแต่ถ้าทาบมาแล้วรูปมันไม่เหมือนกันแสดงว่ามันมีปัญหาแน่นอนนะครับแน่นอน ดังนั้นเวลาที่เราไล่มันก็จะง่ายกว่า นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ใครชอบทำยังไงก็ใช้อันนั้นเด้อ นะฮะ อย่างนี้ดีกว่า อืม นี่ก็เป็นตัวอย่างวัดให้ดูวิธีการเช็คนะครับซึ่ง เนี่ยอย่างวัด ไอ ซี พวกนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องดูว่า ไอ ซี เนี่ยเบอร์นี้ isolate เบอร์นี้ ground อยู่ขาไหนใช่ไหมจับ ground ไว้ นะครับจับ ground ไว้แล้วก็ไล่นะครับเช็คทีละขาเลยนะ ยู สี่ ยู สี่สิบห้า เนี่ยเป็น ไอ ซี isolate นะครับเนี่ย ยู สี่ ยู สี่ ห้า อันนี้ isolate เลย นะครับตัวอันนี้ ไอ ซี isolate แล้วก็เราเดี๋ยวเราต้องเรียนรู้ว่า รอบนี้อาจารย์จะสอนเข้าไปเลยว่า ไอ ซี isolate เนี่ยอย่างพวกเนี้ย ยู สี่ ยู สี่ ห้า เนี่ยนะครับแต่ละขามันคืออะไรทำงานยังไง แล้วจะเช็คยังไงอ่าวิธีการเช็ค ไอ ซี พวกนี้จะเช็คยังไง เราต้องมีวิธีเช็คนะครับเราต้องดูจาก Data Sheet ของ ไอ ซี ก่อน แล้วก็มาวัดจับ curve ดูว่าคู่นี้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 อ่านะครับที่หลักการง่ายๆถ้าเป็นสัญญาณกลุ่มเดียวกันวัดมารูปจะต้องเหมือนกันนะครับกลุ่มของไฟเลี้ยงกลุ่มของสัญญาณจะเหมือนกัน Input Input นะครับมันจะมีถ้าพวกนี้จะมี Input สอง ชุดนะครับสองชุด เอ บี ก็ต้องเหมือนกันนะครับ out เอ บี ก็ต้องเหมือนกันนะครับก็ลองวัดลองวัดดูเดี๋ยวเดี๋ยววันปฏิบัติเนี่ยจะสอนให้วัดละเอียดเลยไล่เข้าไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับงั้นเวลาซ่อมมันไม่ยากหรอกแต่ว่า หาจุดเสียไม่ยากถอดยากนะครับยิ่งเราใช้ Component Tester ช่วยในการซ่อมนะครับในการหาจุดเสียมันจะง่ายมากๆง่ายมากๆกันบอกนี่เลยนะครับแป๊บเดียวเจอแล้วอะไรเสียบอกแล้วไงหาจุดเสียเราหากันแป๊บเดียวเราเจอแล้วอะไรเสียแต่ถ้าเราต้องมีเครื่องมือช่วยถ้าคุณใช้มิเตอร์นะคุณก็ต้องว่าขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไล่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 แล้วมันไม่ชัวร์มันไม่เห็น curve ไอ้นี่มันเห็น curve ตัดสินใจได้ชัวร์เลยดีเสียก็ไม่เห็นเป็นภาพมันดีกว่าตรงนี้นี่การใช้ Component Tester นะครับนะครับเดี๋ยววันงานจะจะเอามาเรียนจะไอตัวนี้ไปด้วยแล้วก็จะ set select ไปนะครับจะทำ station ไม่ให้เลยนะครับ station ปฏิบัตินะครับหัวแรงเดี๋ยวจารย์เตรียมเครื่องมือแล้วก็อะไหล่เตรียมให้หมดแล้วใครมีกล่องมาซ่อมมาเลยครับอะไหล่เตรียมให้พร้อมเลยนะใครมาซ่อมก็ได้กลับบ้านไปนะใครหิ้วมาก็หิ้วมาเลยแล้วก็เสร็จก็ประหยัดไปละหมื่นห้าค่าซ่อมนะครับคุณซ่อมมันเองเลยเดี๋ยวจะสอนวิธีการถอดก่อนด้วยจะชุดที่จะจุดเนี่ยถอดใส่ยังไงเดี๋ยวจะสอนให้หมดนะครับนะเนี่ยก็คือที่เราจะลุยกันนะฮะเนี่ยเดี๋ยวยกตัวอย่างอีกอันให้ดูแล้วกัน วิธีการเช็คแผงเล็กด้วยเนี่ยเนี่ยไอแผงเล็กเนี่ยอันนี้บอร์ด control นะ ซี พี ยู บอร์ดในจะเป็น ดี ซี ดี ซี นะครับชุดนี้ก็จะมีปัญหาที่เสียเหมือนกันนะครับชุดหาที่เสียโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบมือแหกแล้วแต่เวลาทำงานพวกนี้นะครับจะแต่ถ้าให้ใส่ถุงมือก็ดีนะนะครับเนี่ยเวลาถอดมันต้องแยก ground พวกนี้ออกด้วยนะเวลาแยกชิ้นส่วนนะครับพวกนี้อ่าโอเคนะครับนี่ให้คร่าวๆว่าเวลาเรียนปฏิบัติเนี่ยเวลาวัดหาจุดเสียเราจะใช้อะไรวัดนะฮะเราอาจารย์จะไม่ได้ใช้เอาไอตัวมิเตอร์มาใช้เป็นหลักนะฮะอาจารย์จะใช้ Component Tester เป็นหลักในการหาจุดเสียเพราะมันเร็วกว่าแล้วก็ง่ายกว่าด้วยนะครับชัวร์กว่าเยอะแม่นกว่าเยอะนะ ในเนื้อหาการเรียนในวันนี้วันนี้เราลุย วันนี้เรื่อง พี เอฟ ซี เรื่องแผงเนี่ยไปละ นะครับเดี๋ยวต่อไปจบจาก บทที่หกเนี่ย พี เอฟ ซี แล้วก็จะเข้าเป็นแผงนี้ ดี ซี ดี ซี นะครับแล้วก็ไปที่ เอ็ม ซี ยู นะครับเสร็จแล้วก็มาพวกชุด control ซี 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 พี คืออะไร สัญญาณ พี อี คืออะไรเนี่ยตรงเนี้ยคุณต้องเข้าใจ แล้วคุณจะ test มันเนี่ยคุณต้องดูขาไหนขาไหนเป็น CAN bus อยู่ตรงนี้ port ไหน นะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือโครงสร้างบอร์ดนะครับโครงสร้างบอร์ดมันก็จะมีอะไร นะครับชุดไฟเข้านะครับ line line neutral ไฟเข้า นะครับ line neutral เข้าทางนี้นี่นี่คู่นี้นะครับ line neutral เข้ามาทางนี้ นะครับปุ๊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 บเสร็จแล้วเข้ามาวงจร พี เอฟ ซี ยกจากสองร้อยยี่สิบดีดขึ้นมาเป็นสี่ร้อย นะครับจากสี่ร้อยปุ๊บเข้าวงจร ดี ซี ดี ซี ได้นะครับ ดี ซี ดี ซี ก็จะมีสองชุด นะครับชุดที่ทำเป็นอ่าไฟ สิบสี่โวลต์กับตัวที่ยกภายในไดก่อนไดก่อนที่จะยกขึ้นมาเป็นไฟสี่ร้อยโวลต์ นะครับอ่ามีชุด พี เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ชุดไดสิบสองสร้างไฟสิบสองโวลต์ low โวลต์อันนี้ชุด high โวลต์ นะนะครับก็จะมีชุดไอชุดขับด้านในอยู่ตัวเล็กนี่ไดนะครับมีชุดเล็กกับชุดใหญ่อยู่ ตัว bridge ตัวเล็กที่ไฟอยู่ชุดข้างด้านใน ดี ซี ดี ซี นะครับเนี่ยแผงนี้ก็คุมตัวหลักนี้ไอ้ปืดๆนี่ชุดใหญ่ๆนี่เล็กนี่ตึ๊ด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 ดีแผงนี้ อยู่นี่นะครับนี่นี่เราจะได้ของมันอยู่รวมถึงกลุ่มนี้ด้วยนะ พอเราเข้าใจแผงในชุดไหนเราก็จะมองภาพออกเวลาซ่อมมันก็จะ เร็วแล้วนะฮะแต่จริงๆ <laughs> เชื่อด้านในมันไม่ค่อยเสียหรอกครับ เพราะว่า ไฟที่จะมาชาร์จ ผ่านกล่องตัวนี้มันจะมาจาก wall box หรือตู้ชาร์จถูกไหมครับ ซึ่งวงจร rectify ด้านในเนี่ยกับ พี เอฟ ซี มันไม่ได้จะเสียเลยเพราะว่าไฟที่มันเข้ามาจะเป็นสองร้อยยี่สิบนิ่งๆ หรือไฟ ดี ซี ชาร์จก็คือไฟที่ regulate มาแล้วมันนิ่งแล้ว นะครับมันจะเป็นไฟมานิ่งๆเลยนะฮะมันก็จะไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับไฟมานิ่งๆอย่างเงี้ยมันก็ไปได้อยู่แล้ว นะฮะมันไม่ใช่แบบต่อไฟบ้านนี่เออถ้ามันต่อตรงไฟบ้านบ้านมันมีกระชากเดี๋ยววงจร พี เอฟ ซี วงจร rectify มันอาจจะพังได้แต่ถ้าเป็นแบบรถไฟฟ้าไม่น่าเสียชุดนี้ นะมันจะเสียตรงส่วนของ output นะครับตัวโหลดแบตเตอรี่เนื่องจากแบตเตอรี่ ลูกเล็กมีปัญหาอ่าถ้าแบตเตอรี่ลูกเล็กมีปัญหาเนี่ยทำให้วงจรสิบสองโวลต์พัง หรือ ระบบระบายความร้อนไม่ดีนะครับระบบระบายความร้อนไม่ดีก็ทำให้ตัว ชุดอ่าไดสี่ร้อยโวลต์เสียหายได้แล้วก็เช็คยังไง นะครับในช่วงนี้ก็คงยังไม่เจอพวก C อ่าฟิลเตอร์ตัวใหญ่เสียหรอกนะครับในช่วงต้นนี้นะบอกนะในช่วงนี้นะครับแต่ถ้าสัก หกเจ็ด ปีแล้วเราก็ต้องมาเช็คพวกค่าสีพวกนี้นะสี่ตัวนี้ค่าอำลดไหม นะครับบวมไหมเสียไหมอย่างเงี้ยวัดค่าต้องเช็คด้วยนะครับแต่ช่วงนี้ยังไม่ต้องเจอ ไม่เจอเสียหรอกนะไอ้แผงเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดแบบสิบสองโวลต์ไม่ถึงขนาดช็อตเนี่ย ไม่น่าจะเสียเลยแล้วครับ นะว่า CDU เนี่ยซ่อมไม่ยากแต่เพราะคุณต้องมองโครงสร้างบอร์ดให้ออก แล้วคุณถ้ามองคุณมองของ Data ได้นะ มองออกปุ๊บ เดี๋ยว BYD มา Geely มา คุณเห็นแค่แผงมันคุณไม่ต้องรู้วงจรคุณก็รู้ว่าคุณเช็คตรงไหนแหละนะครับ แต่เราต้องเข้าใจโครงสร้างของการออกแบบมันก่อนนะฮะการนี้ก็คือที่อาจารย์สอนไว้ แล้วเสาร์นี้เจอกันของจริง เดี๋ยวอาจารย์จะแยกชิ้นส่วนไปให้เลยนะฮะ แยกเป็นชิ้นแผงๆเลย แล้วเดี๋ยวเป็นแผงย่อยๆ เพราะว่าถ้าไม่ถอดออกมาคุณจะไม่ได้นะครับ ส่วนคนเอามาก็ยังไม่ต้องเผาแล้วเพราะว่าไม่ต้องแยกชิ้นส่วนเพราะมันไม่ได้เสีย เดี๋ยวอันเนี้ยจะเป็นหนูทดลอง เดี๋ยวอาจารย์จะแยกบอร์ดออกไปเลยนะครับ แยกออกไปเลยนะ แยกออกทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปฝึกวัดกัน วัด ไอ ซี แต่ละเบอร์จะเบอร์วัดวัดดีเสียดูยังไง หัดดู Data Sheet แล้วก็ฝึกใช้ Component Tester ง่ายไม่ได้ยากหรอกครับ อ่าน curve ให้ให้ให้เข้าใจ แต่การที่จะอ่าน curve ให้เข้าใจเนี่ยคุณต้องดูห้องพื้นฐานก่อนนะครับ ทุกคนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วรุ่นสองเนี่ยอาจารย์เปิดเริ่มเปิดรับสมัครรุ่นสองนะครับ รุ่นสองจะเรียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ธันวาก่อนปีใหม่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ก่อนหยุดปีใหม่ ใครสนใจก็มาเข้ามาเรียนกันได้เลยนะครับ ธันวานะ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ทำให้ดูนะครับว่าเราจะใช้เครื่องมือ Component Tester เป็นหลักในงานซ่อม เพราะมันเร็วนะครับ เช็ค ไอ ซี แคน เช็ค ไอ ซี ได้ทุกตัว ตัวนี้เครื่องมือตัวนี้นะครับ สามารถเช็ค ไอ ซี ได้ทุกตัวว่าดีเสียนะวัดค่า C วัดค่าเฟสได้หมดเลยนะครับแต่จะมีตรงนี้ไม่มีแบบนี้ก็ใช้ Component Tester กับ scope ธรรมดา แล้วก็ใช้มิเตอร์วัดค่า ค่า C ค่า R ได้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ทำให้ดูนะครับ นี่คือตัวอย่างที่เราจะเจอกันวันเสาร์นี้ไอ้วันอาทิตย์สิ เพราะวันเสาร์เราเรียนทฤษฎีอยู่ วันอาทิตย์เรียนปฏิบัติเจอกันนะ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมกูไม่รู้จักไอ้เครื่องมือแบบนี้มาตั้งนานวะ ชีวิตจะได้ง่ายขึ้น มันบูจะใช้มิเตอร์วัดอยู่นั่นแหละนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน อย่าลืมนะครับ ใครสนใจเรียนก็เดี๋ยวทักไลน์นะครับมาหาอาจารย์เลย เดี๋ยวรายละเอียดจะจะลงไว้ให้ในตรงเพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ที่จะเรียนคอร์สสอง แต่ถ้าใครจะลงคิดว่ามาทันจะลงรุ่นหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้อาจารย์จะรับสมัครช้าที่สุดแจ้งวันพุธนะครับ พุธนี้เป็นตัวตัดแล้ว ใครสมัครหลังวันพุธจะต้องไปเรียนเดือนหน้านะครับ เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปด จริงๆมันก็ต้องไปเรียนปรับพื้นก่อนแหละครับ ปรับพื้นอิเล็กก่อน แต่ถ้าใครบอกจะรีบงานซ่อมมีงานซ่อมด่วนจะจะมาดูเอาแบบรัดจุดเสียอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปดูทฤษฎีย้อนหลังได้ เพราะอาจารย์ทำมีห้องออนไลน์ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องอาจารย์นะครับอาจารย์รู้เกม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อาจารย์จะได้มีแรงทำงานนะครับ มีทำคลิปให้ดูนะเอาเป็นว่าใครสนใจเรียนซ่อม CDU ก็เดี๋ยวรายละเอียดดูตรงตรงเพิ่มเติมนะ จะมีรายละเอียดติดต่อแล้วก็ค่าใช้จ่ายหมดเท่าไหร่นะครับค่าใช้จ่ายนี่รวมจะรวมห้องพักให้แล้วนะครับ ห้องพักแล้วก็อาหารเบรกตลอดวันเรียนเลยเห็นนะครับ แล้วเจอกันนะครับคนสมัครเรียนกันเลยว่าเจอกันวันเสาร์นี้โรงแรมริเวอร์นะครับวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เวลา เก้าโมงเช้าสำหรับสิบคนแรกก็เตรียมมาแบกมาเลยของแท่นถอดแล้วก็มิเตอร์นะครับ มาให้หมดแล้วนะครับ ส่วนรุ่นสองนี้ ท่านยกไม่ไหวแล้วว่าหนัก <laughs> ไปแจกแล้วเก็บรุ่นสองนี่เก็บ สองหมื่นสองพัน พอไม่ไหวหนักที่ผายไรจะร้อยเจ็ดสิบกิโลแบกไม่ไหวจริงๆนะแต่ถ้าใครจะเอาเดี๋ยวสั่งต่างหากเอาแล้วกันนะอาจารย์แบกไม่ไหวจริงไม่หนักจริงๆว่ะไม่ไหวจริงๆโอเคนะครับ สวัสดีครับทุกคนเราเจอกันนะ เก้าโมงเช้าโรงแรมริเวอร์นะครับสำหรับคนที่เรารุ่นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวอาจารย์จะให้ staff เนี่ยไปถ่ายวิดีโอบรรยากาศในห้องเรียนว่าเราเรียนอะไรกันบ้างแล้วก็จะมาอัปเดตให้พวกเราที่อยู่ข้างนอกดูนะครับ เป็นช่วงๆไปครับ สวัสดีครับทุกคน